วะสั้น บ้านใหม่ใคร วันไหน เอามีบ้านใหม่แล้วเหรอ เขาซื้อไว้กันเลยเหรอ บ้านใหม่มันแพงอยู่นะมีเงินซื้อขนาดนั้นเลยเหรอ บ้านใหม่คอปเตอร์มันซื้อเหรอทำไมไม่รู้ แต่เห็นแป๊บๆเหมือนซื้อเหรอ วันที่7บอสไม่ว่าง
คอปเตอร์ขึ้นบ้านใหม่ บอสบิ๊กไม่รู้เรื่อง เพราะไม่เห็นเชิญ และวันนั้นบอสมีงาน เห็นเชิญแต่ FC เต็มหน้าเฟซไปหมด ยกเว้นบอส มันคืออะไร การจะทำอะไร แล้วไปข้ามหน้าข้ามตา ผู้หลักผู้ใหญ่ ข้ามหน้าข้ามตา ผู้มีพระคุณ ไม่สนใจจะบอกกล่าว บอกเล่า ภาคอีสานเขาเรียกว่าไม่มาเล่า ไม่มาเล่าเขา อันนี้ก็คือว่าไม่ให้เกียรติคนอื่น ไม่ให้เกียรติคนที่มีบุญคุณ ไม่ให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ แบบนี้มันสมควรไหมคะ ที่ดิฉันพูดมา ดิฉันไม่ได้มีอคติคือว่าอิจฉานะคะ คุณย่านะคะนะ คุณย่าน้องคอปเตอร์ ส่วนน้องคอปเตอร์เนี่ยดิฉันไม่ได้ไปอะไรวุ่นวายด้วยอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นเด็กน้อย มันอยู่ที่การที่ว่าคุณย่าจะเลี้ยงดู หรือว่าการขึ้นบ้านใหม่เนี่ย บ้านใหญ่บ้านใหม่เนี่ย ดิฉันถามหน่อยว่าทำไมถึงรู้สึกว่าไม่บอกไม่กล่าวผู้ใหญ่บ้านเลย ฮะ ถามหน่อย มาวันเกิดแล้วก็ขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่นั่นแหละ แล้วก็จะมีการทำบุญเลี้ยงไอตรงไอติม ให้เพื่อนๆที่โรงเรียน ชวนแม่ๆร่วมงานด้วย อย่างนี้น่ะ แต่ว่าทำไมถึงไม่อันนี้ ทำไมถึงไม่บอกบอส บอสทำไมถึงไม่รู้ ไปบอกแม่ๆ FC ทุกท่าน แต่ว่าทำไมไม่เคยบอกบอส บอกหมดทั่วโลกทั่วบ้านทั่วเมือง แต่ไม่บอกบอส อย่าบอกนะว่าให้บอสรู้เอง บอสเขาไม่มีเวลามารู้หรอกค่ะ ลำพังเขาเนี่ยก็ปวดหัวอยู่ ขนาดเรื่องดราม่าเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ เพราะว่าอิกกี้กับอดีตภรรยาเขานั่นน่ะ เขาก็ยังไม่รู้ เขาไม่วุ่นวายอะไรเลย เห็นไหม เขาก็เฉยๆ เพราะเขาไม่รู้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องไหน เขาไม่สามารถจะไปตรัสรู้ได้หรอกว่าคนนี้จะขึ้นบ้านใหม่ คนนี้จะทำอย่างนั้น คนนี้จะทำอย่างนี้ ใช่ไหมล่ะ ทำไมถึงไม่แจ้งเขาหน่อย แล้วก็จะหาว่าเขาไม่รัก เขาไม่รักเราจะต้องทำยังไงล่ะ เขารักแต่ซีแกมซีแกมลูกรัก ก็ซีแกมเวลาจะทำอะไรน่ะ ย่าเขาก็บอก ใช่ไหม แม่ใหญ่เขานั่นน่ะ ย่าเขานั่นน่ะ บอก คนแก่อยู่บ้านเขาน่ะบอกบอสอยู่ตลอด เขาทำอะไร เขาไปลามาไหว้ จะทำอะไรน่ะ ไม่ได้ข้ามหน้าข้ามตา ทำอะไรก็รู้จักแล้วก็มีความรับผิดชอบ ใช่ไหม อันนี้อะไรเนี่ย นั่งยิ้มฟันแห้งอยู่เนี่ย เสื้อแดงๆอยู่เนี่ย เห็นยังเนี่ย จะเอาแต่มันอย่างเดียว จะเอาแต่แบบว่า เอาแต่ถูกตัวเองอย่างเดียว ก็ไม่ใช่แล้ว แล้วบอสรู้ไหมว่าเขาเปิดขอบริจาคน่ะ บริจาคตู้เย็น บริจาคอะไรล่ะ บอกว่าไม่มีเงิน บริจาคเครื่องซักพงซักผ้า บริจาคถ้วยบริจาคชาม บริจาคสีทาบ้าน อุ้ย สักหน่อยก็บริจาคเครื่องตัดหญ้าอีก หรืออะไรเอาก็แล้วแต่ก็ไม่ได้ว่านะค่าทาสีค่าเครื่องครัวค่าผ้าม่านนู่นนั่นนี่นะรู้หรือเปล่า บางคนก็บอกว่า ก็อะไรล่ะ ไม่รู้จริงก็อย่าพูดทำให้น้องเขาเสียว่างั้นนะเขาไม่ได้พูดถึงน้องหรอกตอนนี้ ที่คนเขาเล่นงานเนี่ยคนที่เขาเจาะจงเนี่ยเขาไม่ได้เจาะจงถึงน้องเลยตอนนี้ไม่ได้เจาะจงถึงน้องคอปเตอร์เจาะจงถึงผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่คุณย่าคุณพ่อเนี่ย ทำไมถึงไม่ทำอะไรให้มันถูกต้องนะ อย่าคิดว่าตัวเองดังอย่าคิดว่าหลานตัวเองดังนะถึงวันหนึ่งไม่มีผู้ใหญ่บ้านน่ะลองออกไปดูสิออกไปแล้วไม่มีผู้ใหญ่บ้านดูสิ ไม่ได้ขึ้นสักหลายๆ EP ดูสิทำยังไงจะมีพวงมาลัยไหม จะถามหน่อยจะมีมาลัยไหมอย่าคิดว่าไม่มีผู้ใหญ่บ้านก็อยู่ได้นะ ใช่ไหม ไม่รู้หรอกว่า ดาวเท่าไรหรือว่าเท่าไรส่งค่างวดเท่าไรดิฉันไม่ได้สนใจหรอกแต่ที่แน่ๆคือว่าคุณทำไมถึงไม่พูดผู้ใหญ่บ้านบ้าง ผู้ใหญ่บ้านเขาก็รอให้เขามาบอกมากล่าวมาเชิญเห็นไหมวันที่7เขาก็ไม่ว่าง วันที่7เขาก็ไปงานเดี๋ยวก็จะดราม่าอีกทำไมบอสไม่ไป ทำไมบอสไม่ไปงานขึ้นบ้านใหม่ งานวันเกิด ของเด็กน้อย ที่อยู่ในค่าย ศิลปินที่อยู่ในค่ายหรือเขาไม่ใช่ลูกรัก ก็เลยไม่สนใจ เดี๋ยวก็ไปดราม่าลงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกลงบอสบิ๊กอีกเอะอะเอะอะก็จ่อจะเอาดราม่าเยอะๆผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาหมดความอดทนแล้วจะอ้าปากหวอนะจะบอกให้ จะมาอ้ายสงสารเด็กมันจังเลยทำไมต้องทำอย่างนี้ทำไมต้องให้ออกด้วย โอ้ยสงสาร ขอความกรุณาจากบอส ให้บอสรับต่อเถอะจะไม่ว่าเหรอ พอรับต่อเข้ามาแล้วก็บอสไม่มีความเป็นธรรมเลย บอสลำเอียงบอสรักแต่ซีแกมรักแต่ลีโอรักแต่ยูริ บอสไม่เคยรักเต้าฟงเลยว่าอีกละมาแล้วก็เรื่องนั้นเรื่องนี้ เด็กน้อยมันไม่มีปัญหาหรอกเด็กน้อยตอนนี้เนี่ยค่อยๆดูแลกันไป support กันไปทุกคนดูแลกันไปรักษากันไปแต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่นั่นสิไม่รู้เรื่อง จ้องแต่จะดราม่าจ้องแต่จะว่าให้บอสพอบอสไม่รู้อย่างนี้ก็จะหาว่าอีกนั่นแหละทำยังไงบอสถึงไม่รู้เอ้า ถ้าพวกคุณเป็นบอสนะพวกคุณจะทำใจได้ไหมถามหน่อยถ้าพวกคุณเป็นบอสพวกคุณจะรับได้ไหมถามหน่อยใช่ไหมย่าก็ไม่ไปเชิญบอสเหมือนกับไม่ไปบอก เชิญแต่แม่แม่เหรอ ได้มาลัยจากแม่แม่ก็เลยเชิญแต่แม่แม่ได้เงินจากแม่แม่ก็เลยเชิญแต่แม่แม่เหรอ เดี๋ยวก็ให้แม่แม่ไปตั้งค่ายตั้งคณะกันเองนะถ้างั้นน่ะไม่ต้องเอาบอสหรอกไม่ต้องมาสนใจบอส ข้ามหน้าข้ามตาข้ามหัวไปอย่างนี้ เห็นว่าเขาเป็นเด็กน้อยอายุเพียง 23 24 ก็จะไม่ให้เกียรติเขาเลยเหรอ เขาเป็นเด็กน้อยก็จริงนะ อายุเขานะ แต่ว่าวุฒิภาวะเขาเนี่ยไม่ได้เป็นเด็กน้อยด้วยนะ อารมณ์ IQ EQ การปกครอง การทำงานทุกสิ่งทุกอย่าง นะ การบริหารเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเด็กน้อยนะ เขาเป็นเด็กน้อยแต่อายุนะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ ความคิดความอ่านเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ คุณต้องยอมรับนะ อย่าบอกว่า เฮ้ย เขาเป็นเด็กน้อย เราไม่เป็นไรหรอกข้ามหน้าข้ามตาไปเลยอย่างนี้ ว้าย ถ้าจะเก่งขนาดนั้นก็ไปเองเลย ถ้าจะเก่งขนาดนั้นก็ไปเปิดค่ายเปิดคณะเอง ไปอยู่ด้วยกันเองเลย ทั้งสามพ่อแม่ลูก ไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายด้วย ใช่ไหม จะมาชวนแต่ FC มีแต่ FC รู้ แบบนี้เดี๋ยวมันก็จะแบบว่าเลี้ยงไม่เชื่องนะเนี่ย ใช่ไหมคะ เดี๋ยวก็จะหาว่า โอ้ยนะ โน่นนั่นนี่อีก ใช่ไหมทุกคน บอสก็ทั้งพาไปหาโรงเรียน ทั้งพาไปหาหมอ บอสก็ทั้งพาไปอะไรล่ะ พาหาเงิน สารพัดแหละทุกคน โรงเรียนก็หาให้ แต่พอทำอะไรแล้ว ไม่เคยบอกไม่เคยกล่าว ไม่เคยมาเล่าเขาสักคำ ภาษาอีสานเขาเรียกว่ามาเล่า มาเล่าบอส ไปเป็นเกียรติ ไปเป็นศักดิ์ศรี ไปเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้หน่อยนะ อย่างนี้นะคะ ใช่ไหม โอ้ยนะ อันนี้อะไร ประกาศ บ้านฮักประกาศเชิญแต่ FC ไปร่วมงาน แต่ว่าบอสไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวก็จะว่าบอสไม่รู้เรื่องได้ยังไง บอสเป็นคนที่อยู่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในค่าย ทำไมจะไม่รู้ บอสทำเป็นเสแสร้งไม่รู้ จะว่าอีกแหละ บอสเขาไม่ได้รับรู้อะไรหรอกเรื่องของใคร ใครจะเป็นจะตาย ใครจะฆ่ากันเขาก็ยังไม่รู้เลย แต่ละวี่แต่ละวันเนี่ยบอกตรงๆเลย เดี๋ยวก็มาดราม่าอีก ดราม่ามากคุณก็หอบกันไปเลย ใช่ไหม โอ้ย ซุมไม่ได้หนังสือเนี่ย เอะอะเอะอะ ใช้แต่อารมณ์ เหนือเหตุผล ไม่มีเหตุผลไม่มีอะไรเลย เอาแต่อารมณ์ ความถูกต้องไม่มีเอาถูกใจอย่างเดียว แทนที่จะบอกจะเล่าเขาหน่อยก็ไม่ มาปรึกษาเขาว่าจะทำยังไง จะซื้อบ้านอย่างนี้ถูกต้องไหม ปรึกษาแต่ FC ไม่เคยปรึกษาบอสเลยว่าจะทำยังไง ใช่ไหม โอ้ยตายแล้วนะ เรื่องจริง จริงๆน่ะ บอสต้องเป็นคนที่รู้คนแรก ไม่ใช่เป็นคนรู้คนสุดท้าย ใช่ไหม ถ้าเป็นผัวเป็นเมียกันเนี่ยทุกคน คุณเคยเห็นไหม ผัวเมียผิดกันทะเลาะกันเลิกกันเพราะอะไร ก็เมียกับผัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร รู้เป็นคนสุดท้ายเนี่ยหมด เรื่องในครอบครัวแม่มายืมเงินน้องมายืมเงิน ไม่ว่าจะเป็นผัวจะเป็นเมียฝั่งไหนก็แล้วแต่ เขามายืมเงิน สุดท้าย รู้เป็นคนสุดท้าย เอ้าทำไมฉันไม่รู้เรื่อง ก็ฉันไม่อยากบอกเธอ บอกเธอแล้วจะมีปัญหา สุดท้ายเป็นยังไง เถียงกันไปเถียงกันมาเลิกกัน ฆ่ากัน ใช่ไหม แทนที่จะเชิญเขาเป็นคนแรก ให้น้องคอปเตอร์เนี่ยถือขันห้าพานแพรเนี่ย ไปหาเขา แล้วไปหาเขาแล้วไปขอพรจากเขา แล้วก็ไปขอเรียนเชิญเขามาเป็นแขกผู้หลักผู้ใหญ่ คุณก็เหมือนกัน แม่ใหญ่ ดิฉันจะบอกให้ ไม่ต้องไปขอพรหรอก ตรงไหนตรงไหนน่ะ คำชะโนดนั่นน่ะ ขอพรคนแรกเนี่ย ขอพรจากใคร ขอพรจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละคำชะโนดไปทีหลัง ขอพรจากเขาก่อน คนที่ไปเจิมบ้านเจิมอะไรเนี่ย ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นแหละไปเจิมให้ ขลังกว่าอะไรอีกจะบอกให้ ให้เขาน่ะไปเจิมให้ แล้วถึงให้พระเจิมให้ทีหลังก็ได้ เขาเป็นผู้มีบุญคุณชาตินี้คุณก็หาใช้ไม่หมดหรอกบุญคุณน่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยทำให้คุณลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้ทำให้คุณมีบ้านมีเรือนทำให้คุณแบบว่ามีอยู่มีกินเนี่ย อย่ามาบอกนะว่า โอ๊ย มันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงขนาดที่แบบว่า อะไรล่ะ ต้องเป็นบุญคุณตลอดชีวิต เขาไม่ได้เป็นบุญคุณตลอดชีวิตหรอก เขาไม่ได้ทวงหรอก แต่ดิฉันอยากพูดให้คุณมีจิตสำนึกเฉยๆ อยากบอกว่าคุณเนี่ย สมควรที่จะเอาใจใส่เขาหน่อย ใช่ไหมคะ เอาใจใส่เขาบ้าง ให้เกียรติเขาบ้าง ไม่ใช่ว่าปล่อยอย่างนี้ แบบนี้เนี่ย ค่ายเหมือนจะเสียชื่อเสียงนะทุกคน บุคลากรในค่ายไม่ทำอะไรเลย ไม่คิดจะมาบอกมากล่าว ข้ามหน้าข้ามตาไปอย่างนี้ ถึงจะเป็นบ้านมือสองบ้านอะไร ก็ให้เกียรติเขาหน่อย ใช่ไหมคะ ทุกคน ทำไมไม่บอกเขาสักคำ เขาคือเจ้านายของหลานชายคุณนะ หลานชายคุณกับคุณมีอยู่มีกินเพราะเขานะ FC ก็จะหุนหวยและ จะว่าแหละทีนี้ ไม่มีบอสบิ๊ก ไม่มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย ไม่มีโอกาสได้บ้านหลังนี้ก็แล้วกัน คุณกับลูกคุณน่ะ ดิฉันจะบอกให้ คนแรกที่คุณต้องไป ไปเชิญไม่ใช่ FC คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะบอกให้ คิดให้มันเยอะๆ คิดให้มันหนักๆ นะจะบอกให้นะ ไม่ใช่อะไรหรอก สิ่งที่อยากจะบอกก็บอกวันนี้ สิ่งที่อยากจะบอกให้รับรู้ ก็จะได้รู้กันบ้าง ไม่ใช่ว่า โอ๊ย สารพัดสารเพ ไม่เห็นใจเขา ไม่เข้าใจเขา ข้ามหน้าข้ามตาเขา ใช่ไหมคะ ทุกท่าน เขาละมีน้ำใจ เขามีบุญคุณมีอะไรต่อตัวเอง สารพัดสารเพ สุดท้ายก็ไม่มาสนใจ โอ้ย คนแบบนี้ก็มีในโลกนะ